พิงได้ยินผมไหม พิง พิงอย่าเป็นเลยนะ พิง พิง พิงบอกอยู่นี่นะ พิง
ฉันต้องการฟ้องหย่าค่ะ ฉันต้องทำยังไงบ้างคะถึงจะฟ้องหย่าสามีของฉันได้
คุณน้ำพิงแน่ใจแล้วเหรอครับ
ชีวิตของฉันมีค่า ฉันไม่จำเป็นต้องมาเสียเวลากับคนที่มันไม่ซื่อสัตย์ ฉันต้องการจบทุกอย่างให้เร็วที่สุดโดยที่ฉันไม่ต้องเสียอะไรเลย คุณทนายช่วยบอกทีนะคะว่าฉันต้องทำยังไงบ้าง
คุณน้ำพิงจะฟ้องหย่าได้ต้องมีเหตุผลเป็นไปตามกฎหมายที่บัญญัติไว้คือ ข้อหนึ่ง สามีหรือภรรยาอุปการะเลี้ยงดูหรือยกย่องผู้อื่นฉันภรรยาหรือสามีเป็นชู้หรือมีชู้ หรือร่วมประเวณีกับผู้อื่นเป็นอาจิน อีกฝ่ายหนึ่งถึงฟ้องหย่าได้ สอง สามีหรือภรรยาประพฤติชั่วไม่ว่าความประพฤติชั่วนั้นจะเป็นความผิดอาญาหรือไม่ถ้าเป็นเหตุให้อีกฝ่ายหนึ่ง กอไก่ได้รับความอับอายขายหน้าอย่างร้ายแรงขอไข่ได้รับความดูถูกเกลียดชังเพราะเหตุคงเป็นสามีหรือภรรยาของฝ่ายที่ประพฤติชั่วอยู่ต่อไป หรือคอควายได้รับความเสียหายหรือเดือดร้อนเกินควรในเมื่อเอาสภาพฐานะและความเป็นอยู่ร่วมกันฉันสามีและภรรยามาคำนึงประกอบอีกฝ่ายหนึ่งถึงฟ้องหย่าได้ สาม สามีหรือภรรยาทำร้ายหรือทรมานร่างกายหรือหมิ่นประมาทหรือเหยียดหยามอีกฝ่ายหนึ่งหรือบุพการีของอีกฝ่ายหนึ่งทั้งนี้ถ้าเป็นการร้ายแรงอีกฝ่ายหนึ่งนั้นฟ้องหย่าได้
พิง พิง พิงได้ยินผมป่ะ พิง
เข้าไม่ได้นะคะ เข้าไม่ได้ค่ะ เข้าไม่ได้ค่ะ เข้าไม่ได้ค่ะแยกเราข้างนอกนะคะ
คุณพยาบาล ช่วยบอกคุณหมอให้ผมหน่อยนะให้คุณหมอเนี่ยช่วยภรรยาและลูกผมด้วย
ได้ค่ะได้ได้
ภรรยาของผมกำลังท้องอยู่เราสองคนเพิ่งจะมีลูกคนแรกช่วยลูกผมด้วยนะครับ
ได้ค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเขี่ยเธอหล่นลงพื้นเดี๋ยวรู้กัน เอาชีวิตเข้าเดิมพันแค่ปมนั้นคลายจากใจฉัน ฉันจะเป็นคนคนนั้นคนที่ฉันไม่เคยเป็น ไม่เคยรับรู้ว่ารักเป็นยังไงมันเจ็บรู้ไหมไม่มีใคร